กำลัง ดูเดี๋ยวพาพวกเราดูครับการให้น้ำ ให้ปุ๋ยไปแล้วครับให้ปุ๋ยไปแล้วก็ให้น้ำด้วยระบบการให้น้ำเนี่ยจะเป็นการให้น้ำตามระบบท่อนะเนี่ยเราจะเห็นว่าต้นทุเรียนตอนนี้นะครับกำลังออกใบ ออกช่อสวยครับใบเนี่ยนะถามว่ามันสวยได้อย่างนี้เนี่ยเอ๊ะมันสวยมา แต่ไหนแต่ไรหรือเปล่าหรือว่า มันเพิ่งสวยงามใบมันเพิ่งใหญ่ใบมันเพิ่งโตใบมันเพิ่งเขียว นะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกัน
ในเพจก็ชื่อสวนน้องไตตันนะครับ
ชื่อสวนน้องไตตัน
ก็ปลูกมาประมาณ 8-9 ปีแล้วครับ แต่ว่า ความสวยความงามยังไม่สำเร็จ เหมือนปีนี้นะครับ
เหมือนปีนี้ตอนนี้กำลังให้น้ำ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าให้ปุ๋ยไปเมื่อวาน
ครับ
ให้น้ำนานแค่ไหนครับนี่แต่ละเที่ยว
ก็ ประมาณ 20 นาทีครับ
ประมาณ20 นาทีแต่ผมเดินดูสวนเมื่อกี้นะครับพา
ครับ
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ดูผมเห็นว่าใบทุเรียนเนี่ยบางต้นมันงามมากมันสวยมันนะมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
มันเป็นยังไงน้องเล่าให้ฟังที
จาก คืนหลังไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ 3 เดือน ได้เจอผลิตภัณฑ์บริษัทดิสแมนโปรดักต์จำกัดนะครับ มาเสนอให้ลองใช้ดู ครั้งแรกก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ครับ
ก็ทำเขาบอก 7 วัน 10 วัน เราก็เป็น 15 วันถึงได้ใช้ครั้งหนึ่งนี้นะครับ แต่พอทำดูแล้ว เอ้า มันตอบโจทย์ดี ก็เลยติดตามนะครับ
คือก่อนที่เราจะฉีดใบมันเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
ใบมันเป็นลักษณะแบบไหน
ใบก้านต้นก้านธูปเกือบทุกต้นนะครับ
เกือบทุกต้นเลยเพราะผมเห็นที่ผ่านมานะครับบางสวนนี่นะครับมันไม่เป็นแบบนี้เลยอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ เกือบทุกต้น ครับ ครับ
เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวเราไปดูนะต้นที่เขายังไม่ได้เคยใช้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับครับ
และตอนนี้ใช้มานานแค่ไหน
3 เดือนแล้วครับ
ใช้มา3 เดือนฉีดไปประมาณกี่ครั้ง
ครับ ถ้า 3 เดือนนี่รวมทั้งที่เราลองบ้างไม่ลองบ้างนะครับ ถ้าเต็มๆก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ
2 เดือน
ครับ 2 เดือนฉีดประมาณเดือนละ 3 ครั้ง
ฉีดทุกต้นไหมครับที่นี่ฉีดทุกต้นไหม
ประมาณนี้ครับ ฉีดทุกต้นครับ มีปัญหานิดหน่อยที่ยังไม่ได้ฟื้นก็แค่ต้น 2 ต้นครับ ที่บอกว่ามันป่วยหนักมากนะค้รับมันป่วยหนัก
เดี๋ยวเราไปดูต นที่ยังไม่ฟื้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต้นที่ดูแลประทับใจแล้วเราก็จะไปดูกันอย่างกรณีต้นที่อยู่ข้างหลังในปีที่แล้วออกดอกออกลูกไหมครับ
ครับ ครับ ออกลูกอยู่ครับ ต้นนี้
ต้นนี้กี่ลูกครับเนี่ย
เลี้ยงลูก 27 ลูกครับ
27 ลูกลูกหนึ่งประมาณ
ครับ 3 กิโลครับ
3 กิโลก็โอ้โหก็ได้หลายตังค์อยู่เนาะ
ครับ
แล้วคิดว่าใบมันเป็นแบบนี้นี่ปีนี้มันน่า จะให้ผลดีไหม
ผมคิดว่า
ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของ
ถ้าไม่มีปัญหา
พอดูลักษณะใบแล้วตอนนี้น่าจะยิ้มได้อยู่เนาะ
ครับ
แต่เราก็มีผมได้ข่าวว่ามันมีขั้นตอนต่ออยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นนะผมผ่านมาได้คุยกับหลายๆคนเขาบอกว่า ทาง Richman นี่เขามีทางทีมงานเข้ามาดูแลด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ ผมประทับใจตรงนี้แหละครับ คือว่า เรียกเขาว่าอาจารย์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราไม่เคยมีบริษัทหรือว่าห้างยาห้างไหนที่ซื้อแล้วมีพนักงานเข้ามาติดตาม
ครับ
ซื้อไม่ซื้อไม่ได้ว่าขอให้ไปดูสวนท่านก่อน ผมถึงจะขายของให้ อย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่เคยมีนะครับ
ครับ
ตามธรรมดาแล้วบริษัทอื่นที่มาต้องยอดจองไหมซื้อไหมอย่างนี้นะครับ แต่บริษัทนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่
แสดงว่าเขามีความตั้งใจเนาะ
ครับ พี่น้องที่ทำสวนที่เป็นที่ดินลูกรังนะครับ
นะ
ที่กำลังท้อแท้กำลังอะไรอยู่นี่ครับ ตอนนี้เราเจอผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยฟื้นฟูพวกเราได้แล้วนะครับ
แล้วที่นี่เป็นดิน
ดินลูกรังครับ ต้นนี้บริษัทยาหลายๆอย่างมากก็บอกให้ตัดทิ่มมาเลยครับ ต้นนั้นก็บอกให้ตัดทิ่มครับ
ต้นนี้
ครับ
คือเจ้าอื่นมาบอกว่าโอ้มันไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับเนี่ย
ก็เฮียแกบอกให้ตัดแต่งกิ่ง แล้วราดโคนแล้ว มันก็เริ่มออกแล้วครับ มันเริ่มออก แต่ก่อนมันจะ ทรงพุ่มมันไม่มีอย่างนี้นะครับ
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีทรงพุ่มเลย
ครับครับ
ต้นนี้ก็ คือดูแลมันไป เท่าอายุก็เท่ากันกับเพื่อนเลย
ครับเท่ากันครับ
เออ
นี่ก็เท่ากันนะนี่ต้นที่มีปัญหานี่ครับ
ใบมันก็โอเคนะครับใบก็สวยนะ ใบกำลังถือว่าใช้ได้ดูโอ้โหยอดใหม่มันออกมานะใช้ได้เลย นะเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งด้านที่อยู่ใกล้ๆกัน เอาไหนลองเล่าครับต้นนี้เริ่มมันเป็นยังไงมาก่อนนี้
ไอ้นี้อายุของน้องก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เท่ากับเพื่อนนะครับเนี่ย8-9 ปีเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ
อ๋อ
แต่ก็ได้แค่นี้ บริษัทอื่นมาก็พอแล้วผมยอมแล้ว
คือก่อนนี้มันไม่เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
มันไม่เป็นครับ
คือก่อนที่จะใช้นี่ลักษณะเป็นไงหนูเล่าให้ฟังครับ
เหลืองไหมทั้งต้นเนี่ยครับเหลืองทั้งหมดนี่ครับ
เรื่องแบบนี้เลย
ครับครับ
แล้วทีนี้พอเราใช้แล้วมันเปลี่ยนไปเป็น
ตอนนี้ดูดีแล้วผมว่ามันเริ่มมาแล้วนี่มันเริ่มแล้วครับ
คือความเขียวมาแล้ว
ครับ เริ่มแล้ว
ยอดใหม่ออกมาแล้ว
ครับ
ต้นนี้ถ้ามันออกลูกสมมุติว่าถ้ามันจะออกลูกในปีนี้นี่มันออกได้ไหม
ออกได้แต่ว่า
ออกได้ครับ แต่ว่าไม่เอาครับ เอาไม่ได้ครับถ้าฝืนเอานี่ต้นจะไม่มีอายุต่อเลยครับ
เพราะว่า คือมันมีอายุก็จริง
ครับ
แต่ว่ามันตัวเล็ก
ครับ ยังไม่เอา
บ่ได้คันปล่อยให้มีลูกมันปีหน้าตายเลย
ถ้าปล่อยให้ไม่ลูกปีหน้าอาจจะเสร็จเลยครับ
เพราะฉะนั้น ปีนี้เราจะต้องดูแลเขาให้ดี
ครับ
เพราะว่าถ้าจะปลูกใหม่นี่ต้องใช้เวลานะกว่าจะได้เท่านี้
ครับ ครับ
นี่คือ ลักษณะของใบก่อนที่บางกิ่งบางช่อที่ยังไม่ออกแต่ว่า พอใช้แล้ว นะ ค่อนข้างเห็นชัด มียอดใหม่มีใบใหม่ใบโต แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือ
แคะแกนเลยครับแคะแกนเหลืองทั้งต้นครับ
ไม่นับว่าทุเรียนแล้ว
ครับ
แล้ว มีต้นไหนที่ใช้แล้วประทับใจมั้ง
ต้นที่ถือว่าสุดๆนะครับ
มันแย่มากเลย
ครับ
อาการ
อาการก็ถือว่าถ้านับแถวก็มี9ต้องนับ8นะครับ มี9ต้องนับ8แต่ว่าคิดว่าเขากลับมาแล้วนะครับเนี่ย เขากลับมาไหมครับถ้าดูตามสายตาแล้ว
มึงแผลมันนะที่นี่ อาจารย์ ทายแผลน้ำนั่นข้างล่าง
นี่ครับ
ต้นนี้ก็อายุเท่ากัน
ก่อน
เท่ากันครับร้านขายยาร้านอื่นมาที่เพื่อนๆเดินมาบอกว่าตัดทิ้งซะปลูกใหม่ดีกว่านะครับเขาบอกงี้เลย
แต่ตอนนี้เรายังมีความหวังกับเขา
ครับ ผมว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ นะครับไม่เกินสิ้นปีจะสวยเหมือนเพื่อน
นั่นเห็นแผลแห้งนั่น
คิดว่าตอนนี้สมมุติเราประเมินค่าว่าถ้าเราจะดูแลเขาเนี่ยต้นเนี้ยกว่าจะให้ลูกมันเนี่ย ถ้าคิดเป็นค่างบประมาณที่จะดูแลเขาเฉพาะต้นเดียวนี่คิดว่า เท่าไหร่
ผมว่าไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
คือตามสิ่งที่เราลองมาดูนะ
เรา ก็ใช้ตามเพื่อน7 วันฉีด7 วันฉีดเหมือนเดิมครับไม่ได้มีพิเศษอะไรแต่ว่าการมาของเขาเขากลับมาอย่างนี้นะครับ อายุ30 ปีก็ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ40 ต้นรอดเหลืออยู่ต้นเดียวก็ยังมีนะครับ เป็นที่เป็นอาจารย์อยู่เนี่ย ครับ
แต่ตัวนี้แสดงว่าทีมของริชแมนเข้ามานี่ถือว่า
โอเคอยู่ครับ
ช่วยเราได้เยอะ
ครับโอเคอยู่
ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้ลูกสาวคนโตอายุ28 ปีแล้วครับพอๆกันนะครับอายุ นะครับผ่านความลำบากมาเยอะ เหลือไว้ต้นเดียวปลูก 40 ต้นเหลือรอดอยู่ต้นเดียวนะครับเพื่อน
ก่อนมันปลูกธรรมชาติครับบ่ได้ปลูกบ่ได้รักษาหยัง
เขาบอกว่าตัดทิ้งหมดซะ ตัดให้หมดปลูกใหม่ผมเลยว่าเอาไว้ดู ก็เห็นแค่นี้แหละนะครับ มองดูตามสภาพแล้วอาจารย์ว่ามันฟื้นไหมขนาดนี้ครับ
โอ้ถือว่าไม่ใช่ธรรมดา ดูใบ
ครับ
ต้นนี้ก็คือบำรุงฉีดพ่นพร้อมๆกันเหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
แล้วก่อนนี้เป็นยังไงก่อนที่มันจะเป็นใบแบบนี้ตอนนั้นอ่ะ
เรามีสวนตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับไปดูผมพูดไม่ออกนะพูดไม่ถูกนะครับว่ามันขนาดไหนนะครับเรื่องโทรมดูยอดข้างบนนะครับดูยอดข้างบน ดูเลยครับ กิ่งบนกิ่งข้าง
ต้นนี้เขาเคยให้ลูกมา
มากที่สุด111 ลูกครับ
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเป็นผม
ครับ 70-80 ปกติครับปีที่แล้วได้24 ลูก
เป็นผมก็ไม่กล้าตัด
ปีมันเป็นรอยนะมัน
ที่
ราคาบ่ดีปีนั้นราคา
100 ต้น100 ลูกแต่ก่อนยังไม่ได้รักษาไม่ดูแลนะครับ เพื่อนต้องบอกว่าถ้าติดลูกโดกแล้วต่อไปต้นมันจะตายผมก็บอกว่า มีบริษัทมาดูแลแล้วก็ทดสอบดูลองดูนะครับแต่ว่าลูกดกแล้วมันโทรมจริงๆครับ ชาวสวนก็ไม่ต้องอยากได้เยอะนะครับผมมีประสบการณ์แล้วเชื่อผมบ้างนะครับไม่ต้องอยากได้เยอะหรอก เอาสัก10 ลูก20 ลูกก็พอนะครับ
ลูกหนึ่งสัก5 กิโลเนาะ
3-4 โลก็พอครับอาจารย์
พี่น้องชาวสวนเมืองนะครับว่านี่ครับ ตอนนี้ของ สวนของพี่น้อง เกษตรกรหลายๆคนเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ การทูบแบบนี้ ของสวนของ คุณวิไลก็คือกันแบบเดียวกันเลยครับ เห็นไหมครับนี่สวนนี่เป็นเยอะเลยครับนี่ ถ้าบ่แก้ไขก็คือโอกาสที่สิได้ผลผลิตนั่นคือแทบสิบ่มีเลย
ครับ
นะแต่นี่นะครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาที่เฮาไปเบิ่งสวนนะครับ ไปรอบเช้าเมื่อกี้นี่ครับ ก่อน ที่มันสิฟื้นฟูได้ พัฒนาขึ้นมันเป็นแบบนี้แหละครับนะ พี่น้องก็ลองวินิจฉัยเบิ่งสวนของเจ้าของเบิ่งเด้อครับว่าเฮาปลูกมาระยะเวลาหลายปี คันมันสามารถแก้ไขได้ทันนะครับให้ฟ้าวปรึกษากับทีมงานนะครับเด้อ อันนี้เป็นตัวอย่าง ครับอันนี้พอสังเกตเนาะ โอเคครับ